สวัสดีค่ะ สวนวิวสกายบอนสีค่ะ
ค่ะ ค่ะ อ่ะ วันนี้เบอร์โทรอะไรคะแม่
ศูนย์หกหนึ่งศูนย์ห้าสี่เจ็ดหนึ่งหกหกจ้า
อ่ะโอเค วันนี้จะให้แม่นะคะ พามาดูบอนโบราณเนาะราคาที่เท่าไหร่คะแม่
หนึ่งร้อยบาทค่ะ
ทุกกระถางนะคะ
นี่ค่ะมี
เริ่มเลยค่ะว่าแม่มีอะไรบ้าง
มีไก่ราชาวดี
ค่ะ
แล้วก็หงเหิน
อุ้ยก่อนหน้านี้หงเหินไม่ได้หรอกเนาะแม่ราคานี้น่ะ
แต่ก่อนนี้หงเหินตัวเด่นเลย แล้วก็โสพิญญา
สอพิญญานะคะ
แล้วก็
แม่แบบนี้เหรอ
นี่นี่อันนี้ค่ะโสพิญญาค่ะ
อ่าแบบนี้นะคะ
แล้วก็นี่ค่ะกวนอิม
กวนอิมเดี๋ยวนะแป๊บนึง อ่ะกวนอิมก็หนึ่งร้อยใช่ไหมคะแม่
ค่ะค่ะ ค่ะ แล้วก็ตะละแม่กุสุมา
แบบนี้แล้วไหม แบบนั้นเหรอ
ค่ะค่ะ
อันนั้นเหรอร้อยหนึ่งแม่
ต้นนี้มันใหญ่อยู่
<laughs> อ่าไหนต้นไหนร้อยหนึ่ง <laughs> อันนี้อันนี้
ต้นกลางๆค่ะนี่ขนาดนี้เลยร้อยหนึ่งเลยนี่นี่ค่ะนี่ร้อยหนึ่ง
อ่าโอเคนี่ร้อยหนึ่งนะคะนี่ อ่า มีอะไรอีกคะ
ค่ะ แล้วก็มี
อุ้ยอันนั้นก็ร้อยหนึ่งเหรอ
อันนี้คนสีคน
เดี๋ยวนะอันนั้นเท่าไหร่นะ
อันนั้นคนสีก็จะของแก็บค่ะ สวย
ไม่ใช่นะคะอ่ะพวกนี้ค่ะแม่
อันนี้เป็นลูกไม้ค่ะห้าสิบบาท อันนี้ก็เพชรพันล้านค่ะเพชรพันล้านนี่ก็ห้าสิบบาทค่ะ
อ๋อ เพชรพันล้านนะคะอ่า พวกนี้จะอยู่ห้าสิบบาทหมดเลยไก่เกยนี้ก็ใช่เหรอคะแม่เอ้ยร้อยนี่
ค่ะพวก ค่ะนี่ไก่แก๊สร้อยหนึ่งค่ะใช่ค่ะ
ร้อยหนึ่งนะคะ
ขายร้อยเดียวราคาเบาๆ
หนึ่งร้อยนะคะ มาดูกันเลย
อืม
ทางนี้ด้วยเหรอแม่
ทางนี้สองร้อย
อ๋อเอามาสองร้อยอ่ะ มาดูสองร้อยก่อน
อันนี้ เสือ
เสือเสือดาว
เสือดาวต้นใหญ่ๆสองร้อยค่ะ
สวย ยกให้ดูหน่อยได้ไหมคะแม่
ได้ค่ะได้ค่ะ
อ่ะดูนะ
นี่ค่ะ ต้นใหญ่ขนาดนี้เลยี่ค่ะต้นขนาดนี้ไซส์ขนาดนี้สองร้อยเลยค่ะนี่
น สองร้อยนะคะเนี่ย โอ
เขาพร้อมเปลี่ยนกระถางหมดแล้วนี่
้ นะคะ อ่า อันนี้สองร้อย
ค่ะ
พวกนี้ด้วยเหรอคะแม่
ค่ะ ไม่ต้นนี้
ไม่ใช่
<laughs> ต้นนี้เป็นลูกไม้ที่ขายห้าสิบบาทแล้วค่ะเก็บไว้มัน
อุ้ยสวย
ไว้ดูตอนโตมันสวยนะคะ
อันนี้สวย
ค่ะ มีแต่ลูกยอดมงกุฎค่ะ
ก็คืออันนี้เป็นลูกไม้ของแม่เองที่แม่ขายห้าสิบบาทนั่นแหละ
ค่ะ ใช่
ตาดีได้ตาไร้เสียที่แม่บอก
ค่ะค่ะ
พวกนี้นะคะแม่
ตรงนี้ก็เป็นบางต้นบางต้นก็ร้อยเดียวเหมือนกันค่ะ อย่างเรือนอย่างนี้
โอ้ยอันนี้สวยอะ
อะไรฮะเขาเรียก
อะไรอะแม่ <laughs> ชื่ออะไรอะ
แม่ก็ลืมชื่อ
แล้วพวกนี้ล่ะคะ
อันนี้พระรามมหาราชา
อ้าวไม่เหมือนกันเหรอ
ไม่ค่ะอันนั้นพระรามอันนี้มหาราชานั้นโสพิญญา
อันนี้พระราม อ่า พวกพระลงพระรามเท่าไหร่คะแม่
อ่า พระพระรามนี่ก็ขายต้นละสามร้อยค่ะ
สามร้อยนะคะพระราม
ค่ะมหาราชาก็สามร้อยค่ะ
อันนี้คือพระรามนะคะ
ค่ะ
อันนี้มหาราชาสามร้อยเอ้าสวย
ค่ะสวยค่ะ
อ่า สวยนะคะอุ้ยแต่ลูกไม้แม่สวยจริงๆเด็ด
ค่ะ อันนี้เรือนเหลืองค่ะ เรือนเรือนหลวงค่ะเรือนจำได้แล้วเรือนหลวง
อ้าวจำได้แล้วเหรอ เรือนหลวง
ขายที่สามร้อยค่ะ
สามร้อยนะคะ อุ้ยแล้วพวกนี้ล่ะ
ค่ะ
เด็กเล็กแดงอันนี้น่ารักจัง
อันนี้ลูกไม้สวยมากค่ะ
เท่าไหร่อะคะแม่
ต้นขายต้นละร้อยค่ะ
อุ้ยแต่แล้วต้นละร้อย
ลูกไม้นี่ <laughs> พันดีสวย
อุ้ยน่ารัก ซึ่งแม่ไม่บอกว่าแม่ผสมอะไรบ้าง แม่ใช้คำว่าพันดีอ่ะดูกันนะคะหนึ่งร้อยบาทนะ เดี๋ยวให้ดู พวกนี้อันนี้ล่ะคะแม่
อันนี้แสนแสนคำแมนค่ะ
สามเท่าไหร่คะ
แสนคำแมน ต้นละเจ็ดร้อยค่ะไม้ป้ายเขาค่ะ
เจ็ดร้อยอ่ะ คืออันนี้ก็เขาเรียกว่าแบบไม้แรงไงไหมคะแม่
ค่ะค่ะค่ะไม้แรเขาว่านั่นแหละจ้ะ
อ่าไม้แรงก็ยังขายราคาดีอยู่นะ
ค่ะ
นะคะโอ้ยตู้นี้ก็สวยอ่ะพวกนี้นะคะ นี่
อันนี้ก็ไก่เศรษฐ
อุ้ยหนูชอบีต้นนี้มีมีแบ่งไหมคะแม่ต้นเล็ก
ค่ะอันนี้ไก่เศรษฐีมีไม่มีต้นเล็กค่ะมีแต่ต้นไส้ใหญ่เลยห้าร้อยค่ะห้าร้อยใหญ่ๆไปเลยค่ะอันนี้เขาว่ากบเลือดสาด
ๆอ้าวไม่เหมือนกันเหรอ
ค่ะไม่เหมือนค่ะอันนี้กบเลือดสาดเป็น
กบเลือดสาดเป็นแบบนี้แดงจะเยอะเหรอคะแล้วก็เขียวเข้ม
ค่ะ ค่ะอันนี้ท้าวจันทชน
จะเท้าจันทชน
อันนี้สุโขทัย
อ่าพวกนี้เท่าไหร่คะแม่
ค่ะอันนี้ก็ขายไซส์ละห้าต้นกระถางละห้าร้อยค่ะ
ห้าร้อยนะคะเซตพวกนี้จะอยู่ห้าร้อย
ค่ะ ค่ะ
ที่สวยอ่ะ
นี่
อุ้ยอะไรอ่ะ
อันนี้ ออกหนุมานออกศึก
อ๋อจะออกสีแดงออกศึก่ไว้นี่ละคะแม่
ใช ค่ะ อันนี้พญาไกรสอนศรีหราช
โอ้สวยห้าร้อยเหรอคะ
ค่ะ ค่ะห้าร้อยค่ะ
โอ้ตัวนี้ห้าร้อยทุกคนสวยมาก
ค่ะ สวยนี่ก็อันนี้ไม่ห้าร้อยนะคะ <laughs> อัมพรต้นโตต้นโตค่ะต้นโต
เอ้า แล้วนี่เท่าไหร่คะ
อันนี้เป็นกอแล้วค่ะต้นละพันค่ะสว
อ๋อเป็นกอตัวละพัน
ยดวง อัมพรค่ะ
อ่าอัมพรตัวละพันนะคะ
อันนี้ เท้าพันตา
อ่ะเท้าพันตาเป็นยังไงคะแม่ก็จะเป็นจุดๆเขียวๆเหรอ
ค่ะมันคล้ายๆกันกับหงหยกแยกก็ไม่ค่อยออกเหมือนกัน <laughs> แม่ก็แยกไม่ออกตัวต้นได้มาเขียนชื่อปะไว้ก็จำได้นะถ้าไปวางปนกันแล้วก็
อ๋อ ก็จำไม่ได้แล้ว
จำไม่ได้
<laughs> แล้วเหลืองๆนะล่ะคะแม่
เหลือข้างล่างแล้วคะ
ค่ะ
อันนั้นเศรษฐีสุพรรณค่ะ
เศรษฐีสุพรรณนะคะ
ค่ะอันนี้ม้าเฉียว
อ่า ม้าเฉียวนะคะ
ม้าเฉียวม้าเฉียว
ห้าร้อยไหม
ค่ะค่ะห้าร้อยได้ค่ะ
อ่าห้าร้อยนะคะ <laughs> อ่าโอเคอุ้ยทุกคนสวยมากเราชอบอันนี้นะคะแม่ชื่อว่าอะไรนะไก่เศรษฐี
ค่ะ ค่ะ ไก่เศรษฐี
ไก่เศรษฐีสวยมากนะคะซึ่งไม่มีแค่ต้นเดียวเนาะตอนนี้นะคะไม่มีต้นเล็ก
ค่ะ ค่ะ ค่ะมีมีมีสองสามต้นแต่ไซส์เดียวกัน
อ๋อไซส์เดียวกันนะคะห้าร้อยบาทนะคะ
ค่ะ ค่ะ
โอเคใครสนใจนะคะก็ทัก เฟซบุ๊ก ของแม่ เฟสบุค อยู่ใต้ลิงก์เนาะแม่เนาะ
ค่ะ
แล้วก็มีทั้งเพจแล้วก็เบอร์โทรศัพท์อีกรอบค่ะแม่
ศูนย์หกหนึ่งศูนย์ห้าสี่เจ็ดหนึ่งหกหกค่ะ
โอเคค่ะใครสนใจก็บอกแม่เลยเพราะว่าแม่ส่งทั่วไทยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ